อาการสาเหตุ ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร ถ้าภาษาหยาบๆก็ไม่ค่อยรู้หาเหวอะไรอ่ะ แต่เอาไปพูด บางคนบอก มีการมีการแช่งแม่นกบ้างว่าเป็นมะเร็งบ้างเป็นอะไรบ้าง ผู้ป่วยติดเตียงบ้าง มันจะซัดซะหน่อย ไอ้ ไอ้หัวเผือก หัวเผือกหล่อนนะ เป็นมารสังคม พวกมารสังคมค่ะทุกคน หลายคนที่เป็น เอฟ ซี หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงกับป้าติดตามมาเนี่ย จะรู้ว่าแม่นกเนี่ย ไม่ได้ป่วยติดเตียง อ่ะ ไม่ได้ป่วยติดเตียง ไม่ได้เป็นมะเร็ง เดินได้ แต่ยังไม่แข็งแรง หลายคนบอก ก็เห็นอยู่ดีนี่ ทานข้าวได้อยู่ อ่ะเขายังไม่ เขายังไม่ตายก็ทานข้าวได้สิ เออ คืออยากจะตอบคำถามนี้มากนะ เม้นมาในลุง ก็ยังอยู่ดีอยู่นี่ว่าสันว่า ยังทานข้าวได้อยู่ ก็เขายังไม่ตายก็ทานข้าวได้สิ ตัวเองตั้งคำถามอะไรขึ้นมาเนี่ยทำไมไม่ถามตัวเองเหรอ ตัวเองทุกวันทุกวันนี่กินข้าวหรือเปล่า เขาทานข้าวได้ ก็คิดว่าเขาอยู่ดีมีสุข มามื่นหูมื่นตา เราดีใจที่เห็นคนป่วยและข้อการดีขึ้น การพูดให้กำลังใจเนี่ย ไอ้พวกเปรตพวกมารเนี่ยมักจะพูดไม่เป็น คนพวกนี้เนี่ย ชอบเห็นคนล้มและเหยียบซ้ำ ไอ้ยิ่งไอ้หัวเลื่อมๆเนี่ยมันยิ่งขนาดเลยนะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็จับต้นชนปลายไม่ถูก ก็เอาไปพูด ไอ้พวก พวกนี้เนี่ย จิตใจมันไร้มนุษยธรรม อืม บอกว่า อยากจะถามใช่ไหม อยากจะถามว่าทำไมถึงไม่ให้ เป็นเงินไปเลย มาจัดโปรทำไม มาจัดโปรทำไม จัดโปรให้หยังคือบ่ให้เงินเข้าไปโลด ตอนแรกเราก็บอกทุกคนว่า รวบรวมเงินกันยูทูบเบอร์ที่อยู่นารวบรวมเงินกัน ส่วนหนึ่งรวบรวมเงินก็เอาไปให้ เอฟ ซี บางคนก็ให้เต็มเต็ม เขาเขาไม่มีตังค์ซื้อสินค้าเรามันไม่ถึง เขาก็ให้เออหนึ่งร้อยบ้างอะไรบ้าง เราก็บอกว่าถ้าใครจะให้เป็นเงินสดก็ให้เป็นเงินสด แต่ถ้าใครอยากจะมีกาแฟดื่มมี ครีมกันแดดทาบ้างอะไรบ้าง คือจะซื้อสินค้าป้าอยู่แล้ว เขาจะซื้อสินค้าป้าอยู่แล้ว แต่พิเศษ ถ้าใครซื้อช่วงนี้เราจะเอาค่าคอมให้แม่นก มันผิดตรงไหนฮะ ก็ไม่อยากบอกเลยว่ามันหนักหัวพร้อมไม่อยากบอกเลย ปกติ เอฟ ซี ก็ซื้อสินค้าป้าอยู่แล้ว โดยที่ค่าคอมมันก็ให้ยูทูบเบอร์ให้คนอื่นไป แต่รอบนี้เนี่ย เอฟ ซี เขาอยากได้สินค้าของป้า ก็พิเศษคือค่าคอมป้าก็ไม่เอายูทูบเบอร์ก็ไม่เอาให้แม่นก หูสุดอย่างยินอยู่บ่ อยากจะหาประเด็นใช่ไหมนี่ยำ ค่ายทิมลงสักโคกเบิดซุมเนี่ย คนที่ไม่อยากได้สินค้าหรือเงินซื้อไม่ถึงสินค้า เขาก็ให้โดยตรง บัญชีแม่นกโดยตรง ให้เป็นเงินก็ได้ แต่ เอฟ ซี บางคนบอกว่าปกติฉันก็ซื้อกาแฟ ปกติฉันก็ซื้อกันแดดอยู่ เขาก็ซื้อผลิตภัณฑ์ไปด้วย ค่าคอมมิชชั่นเป็นพิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่ยูทูบเบอร์ก็ไม่เอาเดือนนี้น่ะป้าก็ไม่เอาแต่เราเอาให้แม่นก มันหนักหัวสูบางใด ซุ่มปึกซุ่มหนาซุ่ม โอ้ยซุ่มนี่มันต้องเอาไปขัวในกระทะทองแดง ยังมีหน้ามาพูดไปใส่ร้ายเขาไปแช่งเขาเป็นโน่นเป็นนี่อยู่ จะพูดอะไรก็ เอ้ย ให้มันมีเมตตาต่อคนอื่นเขาบ้าง ไหนมีคำถามอะไรเข้ามาอีกประดับเป็ดเป็ดหลายๆเนี่ยเบ้ากันดีหลายปากกันดีหลาย มีการเปรียบเทียบอีกเออมีการเปรียบเทียบอีกทางโน้นเขาก็ไม่ได้เห็นเขาขายพงขายผ้าอะไรแล้วก็เอาค่าคอมให้คนโน้นคนนี้เลย ก็ทางโน้นมันใจดำไง เข้าใจบ่ทางสูน่ะมันใจดำ ขายอะไรก็เข้ากระเป๋าตัวเองหมดนั่นแหละสิให้ไพ่บาทหนึ่งสองบาทกับขี้เหนียว มันก็เลยไม่มีแบบนี้ไง แต่ฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ย มันคนละแบบ ผู้ใดทุกข์ผู้ใดลำบาก จนพอที่แบบว่า จนเราคิดว่า โอเค คนนี้น่าช่วยนะ คนนี้น่าช่วยนะ เราก็ช่วย คุณอยู่มันคนละสายกับเรา คุณมันอยู่สายบาป เรามันอยู่สายบุญ จะมามีคำถามมาตั้งคำถามทำไม กระสัมพ่อว่ามันปึกมันหนากันทละมันจังพากันจะลงแต่บักนรก ลงแต่สิลงแต่กระทะท่องแดงลากข้อกันลงอย่างนั้นนะ สายบุญกับสายบาปเนี่ยมันทำไม่เหมือนกัน เออ ขั้นแขวทำไมไม่มีคำถามเข้ามาเนี่ย ฮะ มีคำถามเข้ามาหลายๆดู จะถามอะไรอีก มันก็ลองคุณสิ ลองบอกเขาสิขายผ้าขายอะไรน่ะ ส่วนหนึ่งแบ่งรายได้ไปให้ใครก็ให้เขาทำไป คุณก็แนะนำเขาสิ เจ้าอยู่ฟังใดเจ้าอยู่น้ำไผ่เจ้าก็แนะนำเขาขายผ้าขายแพร่เออขายพื้นร้อยหนึ่งห้าสิบบาทแล้วเก็บไว้เด้ออีกห้าสิบบาทเอาไปทำบุญ เจ้าก็บอกเจ้าก็แนะนำเขาไป จะมาเสือกเสือกเสือกอะไรอยู่ทางนี้ล่ะ ทางนี้เขาก็อยู่เพราะเขาอยู่แล้ว ทางนี้เขาทำของเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้ไป เสือกกระสนวุ่นวายกับพวกเจ้า สิเป็นสิตายปานโล่งกระทาท่องแดงน้ำห้อนลวกเตี่ย ฮะ เออ เราเห็นคนคนหนึ่งล้ม เราก็อยากช่วย เพราะว่าเขาเคยช่วยเรา เราก็อยากช่วย มันไม่ใช่ปัญหาของฝั่งนี้เลยเพราะฝั่งนี้น่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน จุดใส่ดัวเป็ดคือบ่มาถามว่า มาสงสัยอย่างอีกแน่พี่น้อง พอเห็นข่อยฟังมาแล้วข่อยก็คันแขว ป้าดุจังว่าซั่นว่า มันแม่นได้ เราทำอะไรดีๆเนี่ย มันชอบเอาขี้หมามาป้ายตลอดเลย ไอ้พวกไม่เคยทำความดีให้สังคมเลยเนี่ย ก็บอกเคยบอกแต่ก่อนนี่ก็บอกนะ ถ้าญาติได้ลื่นก็ไปเฮ็ดแข่งติล่ะ เห็นใครลำบากก็ไปช่วย โมเมนต์ว่าเห็นใครลำบากก็รีบไป หาผลประโยชน์กับเขา อืม แล้วเอาเรื่องอะไรอีกไอ้เรื่องเงินหมื่นใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมอยากให้เคลียร์ นะ ก็จะบจบอยากจบ มันจบมันก็จบมันจะไม่จบ จะให้มันจบก็ไม่ยาก จะให้มันจบก็ไม่ยาก ทำไมลุง ถึงพูด ไม่ได้โกรธเรื่องอื่น ไม่ได้ไม่ไม่พอใจเรื่องอื่นแต่ไม่พอใจที่ ไอ้เรื่องเงินหมื่นนะ ไม่พอใจที่ตัวเองเนี่ยรู้ รู้ว่ามีคนบอกว่าตัวเองอ่ะ ลุงอ่ะลุงเอาโอเคไม่ตัวเองเดี๋ยวงง ทำไมลุงไลฟ์ทำไมลุงถึงพูดออกมาแล้วหลายคนบอกว่าอย่าพูดเลย ย่ามเขาดีเขาก็ดีอยู่ ก็ไม่ได้ว่า อันที่ดีก็ดี แต่ว่า มันไม่ใช่ความจริงลุงก็แค่อยากจะให้ก็ออกมาพูดแล้วก็จบ